ไปต่อนะ หายใจเข้าค่ะ วาดแขนขึ้นเหนือศีรษะเลย ประกบฝ่ามือ หายใจออกค่ะ พับตัวก้มลง มือวางพื้นข้างเท้า ผนึกฝ่าเท้าให้มั่นคงนะคะ คราวนี้เราจะยกมือขึ้นมานะ จับศอกฝั่งตรงข้ามไว้ค่ะ มือขวาจับศอกซ้าย มือซ้ายจับศอกขวา เราเบาเบาๆนะคะ แล้วก็อาจจะเหวี่ยงตัวไปทางซ้ายทางขวาช้าๆเบาๆนะคะ ไม่เหวี่ยงแรงนะ ให้แรงดึงดูดนะคะ ช่วยดึงหลังของเราลงมานะคะ เป็นการดึงหลังแบบวิธีธรรมชาติเลยนะคะ ช่วยลดแรงกดนะ แรงดันในข้อต่อนะคะ ลด แรงกระทำต่อหมอนรองกระดูกนะคะ ช่วยบรรเทาอาการปวดหลัง ปวดต้นคอได้เนาะ